แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตคนละครึ่งเฟส4นะคะ ชงกระทรวงการคลังเพิ่มคนละครึ่งเฟส4เป็น 1,500 บาทนะคะ และช้อปดีมีคืนเป็น 100,000 บาท สภาหอการค้าเตรียมเสนอคลังเพิ่มวงเงินคนละครึ่งเฟส4เป็น 1,500 บาท และช้อปดีมีคืน 100,000 บาท พร้อมขยายเวลาชี้เป็นโครงการกระตุ้นการใช้จ่ายได้จริงนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ หลังจากที่เปิดให้รายเก่ายืนยันตัวตนโครงการคนละครึ่งเฟส4ไปแล้วเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในวงเงินที่รัฐบาลสนับสนุน 1,200 บาท ล่าสุดนะคะ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.เปิดประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือกกร.ซึ่งประกอบด้วย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สอท.และสมาคมธนาคารไทย โดยในที่ประชุมมีการหารือถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส4 1,200 บาท ซึ่งเป็นมาตรการที่ดีแต่อยากให้เพิ่มเป็น 1,500 บาทขึ้นไปนะคะ เสนอเพิ่มวงเงินทั้ง 2 โครงการ การเพิ่มวงเงินอาจจะกระตุ้นได้มากกว่า นอกจากนี้ยังได้เพิ่มวงเงินมาตรการช้อปดีมีคืนจาก 30,000 บาทเป็น 100,000 บาท และขยายเวลาจากสิ้นสุดมาตรการวันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นสิ้นปี 2565 เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาวต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย เตรียมเข้าหารือกับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อหามาตรการกระตุ้นกำลังซื้อเพิ่มเติม โดยเฉพาะขยายเวลาโครงการช้อปดีมีคืน ที่จะสิ้นสุดในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ เนื่องจากโครงการเริ่มช้าระยะเวลาน้อยทำให้ยอดการใช้จ่ายน้อยตามไปด้วย นอกจากนี้สภาหอการค้าจะมีการเสนอเพิ่มวงเงินโครงการคนละครึ่งเฟส4 เพราะวงเงินปัจจุบัน 1,200 บาท ประชาชนมองว่ายังน้อยเกินไป ซึ่งเป็นโครงการที่กระตุ้นการใช้จ่ายได้จริง จะหารือให้กลับมาเป็น 1,500 บาทได้หรือไม่นั้น สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส4 ขณะนี้มีผู้ใช้รายเก่าสามารถยืนยันตัวตนและรับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน 1,200 บาทแล้ว ส่วนรายใหม่จะเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่ง ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 และเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นไปนะคะ ก็รอฟังข่าวดีว่าจะได้เพิ่มเป็น 1,500 บาทได้หรือไม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เพื่ออัปเดตข่าวสารด้วยกันที่นี่นะคะ